วันนี้พามารีวิวที่พัก ibis Styles Hotel Canberra ครับผม โรงแรมราคาประหยัดที่แคนเบอร์รา ถ้าใครเดินทางมาแคนเบอร์ราก็ลองเทียบดูหลาย ๆ โรงแรมก่อนครับ แต่ถ้ามีbudget ไม่เยอะมากก็อันนี้เป็นหนึ่งในโรงแรมที่แนะนำครับ ก็ด้านหน้าโรงแรมก็จะประมาณนี้ จะอยู่นอกเมืองออกมานิดนึงครับ แต่ว่าราคาจะไม่สูงมาก โรงแรมนี้จะเหมาะกับคนที่มีรถส่วนตัวในการเดินทางนะครับ ถ้านั่งรถประจำทางมา ก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าบริเวณรอบๆ จะไม่มีแหล่งอำนวยความสะดวกเลยครับ มันจะเงียบเหงาหน่อยค่อนข้างเงียบเหงา จะต้องขับรถต่อไปประมาณ 10-15 นาทีครับ เพื่อเข้าไปในเมือง มีป้ายรถเมล์อยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงแรมนะครับ นี่เป็นรถเมล์อย่างนี้เลย แต่ว่าโดยมากมาแคนเบอร์ราเราจะไม่ค่อยได้ใช้รถสาธารณะเท่าไหร่ เพราะว่าการเดินทางจะไม่ค่อยครอบคลุมมาก บรรยากาศด้านใน reception ครับ ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารเปิดกลางคืน แล้วก็มีbreakfast ตอนเช้าด้วย ก็ standard ibis ครับ ด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็มีfitness room ให้คนที่มาพักใช้งานได้ฟรีครับผม นี่เป็นโซนบาร์ ตอนนี้ได้กุญแจห้องมาแล้วครับ เดี๋ยวไปสำรวจห้องกัน เป็นห้องแบบนอน3คนนะครับ ผู้ใหญ่2เด็ก1อันนี้ใช้ได้ไหมลูกฟิตเนส อ๋อ ไม่ได้ล็อก อันนี้มีห้องฟิตเนสด้วย แต่ว่ามีอย่างเครื่องเอง อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในโรงแรมครับ เป็นแบบสไตล์รีสอร์ทหน่อย เป็นตึกหลังๆอย่างนี้สูง2ชั้น เหมือนอพาร์ตเมนต์เลย แล้วก็มีที่จอดรถด้านหน้า ไปดูห้องกันครับผม อันนี้ห้องพักคืนนี้ของเราครับ เข้าไปดูกัน เฮ้ย ใช่เหรอ อ๋อใช่ นี่ไง ตกใจเลย นึกว่ามีเตียงเดียว นี่
หอเตียงซ่อนอยู่
มีเตียงเด็กด้วย1เตียง ของเราเวลาไปพักที่ไหนเราจะจองเป็นสำหรับ3คนอย่างนี้ครับ เพราะว่าลูกเริ่มตัวโตแล้ว ถ้าเป็นเตียงเดียวจะนอนอึดอัด มีระเบียงด้วย จริงๆที่นี่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนแบบอพาร์ตเมนต์เนาะ เหมือนรีสอร์ทอ่ะ ห้องน้ำ ก็มาตรฐานหาที่เปิดไฟไม่เจอ มี shower room ที่ ล้าง หน้า อ๋อก็สะอาดสะอ้านดีครับ แล้วก็สุขภัณฑ์อะไรก็ห่อมาแบบ ใช้ได้อยู่ ความสะอาดในห้องโอเคเนาะแต่เมื่อกี้เดินมาทางเดินมาสกปรกไปหน่อย
อาจจะยังไม่ได้คลีน
แล้วก็มีทีวี ก็มาตรฐานครับ ตู้เย็นใหญ่มาก <laughs> ตู้เย็นคือใหญ่เกินไปอ่ะ แต่ก็โอเคจะได้ใส่ของใหญ่ได้ แล้วในตู้นี้มีอะไรครับลูกที่นี่ครับ
ไม่รู้
เปิดดูครับ มีกาน้ำร้อนปะ
บาร์กาแฟ
อ๋อ มีกาน้ำร้อน เป็นกาแฟ มีแก้วให้ โอเคนะ แล้วก็มีนี่ด้วย ที่รีดผ้า อ๋อ พร้อมเตารีด1อัน กับตู้แขวนผ้าครับ โอเคเลย ราคาห้องใหญ่ นอน
Daddy.
3คน 159 ไม่รวมอาหารเช้าครับ
ไม่ แถมเด็กหนึ่งคน
แล้วก็มีเด็กในตู้1คน แต่ว่าใต้เตียงไม่รู้ <laughs> อ๋อ ใต้เตียงอยู่ไม่ได้นะ นอนได้แค่3คนนะ โอเคครับ ibis Styles Canberra ครับ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family Show.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้